สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปิ้นเช่นเคยนะคะ วันนี้ปิ้นจะพามาแนะนำแล้วก็รีวิวค่ะ รถคันนี้ค่ะ เป็นรถ Next Gen Ranger นะคะ เอ็กซ์ แอล ของเรานั่นเองค่ะ คันนี้เราอยู่กับสีน้ำเงินนะคะค่ะว่ารถคันนี้นะคะให้อุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำเงินให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เอ็กซ์ แอล ของเรานะคะเรามาดูกันค่ะที่ด้านหน้าค่ะ เริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากนะคะ พร้อมด้วยโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ตรงด้านหน้านั่นเองค่ะ กระจังหน้าแบบรังผึ้งที่มีขนาดใหญ่นะคะ ช่วยกระจายความร้อนนั่นเองค่ะ ส่วนกระจังหน้าก็จะเป็นแบบเดียวกันนะคะสำหรับในรุ่นของ Next Gen เครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลค่ะ เป็นแบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนั่นเองค่ะ ตรงโคมกระจกไฟด้านหน้านะคะ ที่เปลี่ยนมาใหม่เป็นขนาดตัว C แล้วก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ขอบด้านข้างก็จะเป็นแบบสีดำด้านค่ะ ก็จะให้แสงสว่างที่มากชัดยิ่งขึ้นด้านล่างนะคะทำช่องสำหรับใส่ไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ให้มาจากโรงงานนะคะสำหรับเป็นช่องสำหรับลูกค้าท่านใดที่สามารถเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งได้นะคะ ในส่วนของด้านล่างกันนิดนึงค่ะ อันนี้ฟอร์ดให้มาแล้วนะคะ จากโรงงานก็จะเป็นห่วงค่ะสำหรับใช้ลากจูงนะคะ โดยที่ไม่ต้องเกี่ยวกับตัวรถเลย ก็สามารถใช้เวลาเกิดการลากจูงก็สามารถใช้กับเกี่ยวห่วงตรงนี้ได้ มาดูกันที่ด้านข้างนิดนึงค่ะล้อนะคะ ล้อยางก็จะให้มาเป็นแบบนี้เลยจากโรงงานนะคะ เป็นล้อกระทะค่ะ เหมาะแก่การขนส่งนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อแบบสามนิ้วดำด้านค่ะ พร้อมด้วยแก้มข้างที่บ่งบอกคำว่าเทอร์โบอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ขอบก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ขอบกระจกกันนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะคะดำด้านแบบนี้พร้อมด้วยไฟเลี้ยวตรงด้านข้างนะคะ กระจกก็จะเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ มาดูกันด้านต่อนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นแคปนะคะ เป็นประตูแบบเปิดได้ค่ะ ตรงประตูจับประตูก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะสำหรับในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล สีน้ำเงินคันนี้นะคะ โดยรวมนะคะ มาดูต่อกันที่ด้านหลังนิดนึงฝากระบะท้ายขอบกระบะท้ายเนี่ยเราติดตั้งป้องกันนะคะ เป็นแผ่น liner มาให้แล้ว แต่ว่าตรงแผ่นรองกระบะเนี่ยเรายังไม่ได้ให้มานะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับติดตั้งก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าทุกคันอยู่แล้วค่ะ โลโก้ด้านด้านหลังนะคะ ที่เป็นโลโก้ Ford ที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นปั๊มค่ะ เป็น Ranger นะคะ ตรงฝาท้ายกระบะนะคะ เพิ่มมิติให้ดูดูสวยงามโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของด้านล่างก็จะมีล้อนะคะ ล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างเห็นได้ชัดมากเลยค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นหากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาหาปิ้นได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz หรือติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ค่ะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิ้นได้นะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ มาดูกันว่าคลิปหน้านะคะ ปิ้นจะทำรถรุ่นไหนให้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ